ชีวิตนี้เพื่อใคร เรื่องที่ 3 ครูบาเซ็นให้ความสำคัญเรื่องจิตเดียวนี้ บริสุทธิ์ตามธรรมชาติ สหายเอ๋ย โรงเจแห่งนี้อยู่กลางชุมชน ด้วยกาลเวลาที่แปรเปลี่ยนไปนั้น กลายเป็นสิ่งแวดล้อมที่ตีกรอบ ล้อมวงกระชับเข้าเป็นภาวะใหม่ อยู่ใจกลางชุมชนใหญ่ในกรุงเทพ เมืองฟ้าอมร สภาพแวดล้อมที่ต้องอยู่ต้องเป็นนั้น มีการปรับตัวเต็มที่อย่างที่สุดแล้ว ยกเว้นเพียงสิ่งต่างๆ เป็นภาพติดตา ฝังใจ เก็บไว้ในจอจิตตลอดนั้น ยากที่จะลบออกจากคลังภาพไปได้เลย เป็นกรรมร่วมในวัฏฏะจริงๆ ดังนั้นด้วยลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เป็นเพื่อนเคียงกาย มีสติเป็นเพื่อนคู่ใจตลอดนี้ จะมาดลบันดาลจิตคิดสร้างสรรค์ ด้วยวรรณกรรมร่วมสมัย สะท้อนชีวิตในยุคสื่อไร้พรมแดนนี้ เมื่อจิตอยู่ในสมาธิด้วยพลังจิตรวมเป็นหนึ่งแล้ว จากนั้นลงมือจิ้มอักษรลงไปทีละตัวทีละตัว ด้วยความหวังว่าข้อความที่สื่อออกมาจะเป็นรหัสชีวิตเพื่อความอยู่รอดท่ามกลางสังคมที่เป็นไป หรือกล่าวได้ไหมว่า คือรหัสการอยู่รอดของชีวิต ชีวิตนี้เป็นอย่างนี้ เป็นเช่นนี้จริงๆ ในมุมกลับกันนั้น เพื่อฝากไว้ให้กับอนุชนรุ่นหลัง เพื่อเป็นแนวคิดใหม่ว่า ชีวิตนี้มีความหมายแน่นอน แล้วจะดำรงอยู่เพื่อสิ่งใด หรือเพื่อใครกันนั้น ทุกคนจะมีคำตอบของตัวเอง สุดท้ายนี้ขอฝากวลีที่ครูบาเซ็นจะกล่าวไว้อย่างน่าคิดมากคือ กลางเปลวเพลิง หรือกลางเตาหลอมเหล็กนั้น จะมีธรรมราชาอยู่ตรงใจกลางเตาหลอมนั่นเอง อมิตพุทธ ส.ธโนฆาภรณ์ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2562